เอาล่ะทุกคน
ครับผม
ด่านนี้เนี่ย ด่านนี้ยากนะฮะยากนะยากนะอย่างนี้ยาก
ไม่ไม่ยากไม่ยากใช่ผม
ไม่ยากอ่ะไม่ยากอ่ะลูกซองต้องลูกซองเมื่อกี้พี่ถือลูกซองแล้วผ่านเลยทีเดียวทีเดียวเราผ่านเลยไม่ต้องกลัวด่านนี้เราก็จะทีเดียวผ่านเหมือนกันนะทุกคน
อ่ะพร้อมยัง
เราต้องกดอะไรอ่ะ
นี่ไงกดใช้เนี่ย
โอเค
โอเคกดแล้วโอเครู้เรื่องเลยรู้เรื่องเลยรู้เรื่องเลย
รู้เรื่องรู้เรื่องกระเบื้องเหลา
เฮ้ยเรารวมตัวอยู่บนรถรวมตัวอยู่บนรถรวมตัวอยู่บนรถเรา
เออทุกคนเรามารวมตัวอยู่บนรถใช่บนรวมตัวบนรถบนรถบนรถเฮ้ยระวังพิษมาจากด้านหลัง
ไม่พิษรถ
ไม่โดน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 รถไม่โดนพิษอยู่บนรถไม่โดนพิษอยู่บนรถไม่โดนพิษอยู่บนรถไม่โดนไม่โดนไม่โดนไม่มีโดนไม่มีโดน
โดนที่บินได้
ปลอดภัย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 โดน เงียบแบบนี้มันง่ายเกินไปแล้วโอเค
เหยียบใจไปทันไร
มาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยจากข้างบนลืมลืม
ข้างบนไหนอยู่ไหน
บนชั้นสาม
ชั้นสาม
ไม่รู้ไม่กูได้เสียงอ่ะ
ใช่แต่เสียงมันอยู่แบบ โอ้เจอแล้ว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 ตรงนู้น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 ควางหินมาแล้วควางหินมาแล้วขบวนขบวนเห็นไหมยิงยิงยิง ยิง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 เฮ้ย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 มันตายมันตายมันตายแล้ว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 
เจเวฟเจเวฟทุกคน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ชับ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 
ตายแล้วตายแล้วคนตายตายหมดตายหมดตายหมดปันมันไปปันไปปันไปโอ้ยร้อนแรงร้อนแรงใครจุดไฟใครจุดไฟ
ใครจุดไฟ
แทงมานะแทงมาแทงมารอบนี้แทงมาอีกแล้วแทงมาอีกแล้วโอ้ยจ็อกกี้แทงอยู่ไหนหาแทงนี้หาแทงนี้พี่มีระเบิดเขียวพี่มีระเบิดเขียวเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอยู่นี่อยู่นี่ปาแล้วปาแล้วปาไปแล้วปาไปแล้ว
เฮ้ยใครโดนใครโดน
ยาว
ช่วยแล้ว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 ยิงแทงเร็วยิงแทงเร็วยิงแทงเร็ว mark ให้แล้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 ว
โดนแทงตบยับเลยเฮ้ยกูดูกูเป็นลูกวอลเล่
ลมหิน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 เร็ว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 ยิงตาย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 แทงตายแทงตาย
เออกูโดนกูโดนช็อกกี้กูโดนช็อกกี้กิ๊กกี้กูโดน
เฮ้ยเฮ้ย hunter
อีกแล้วไอ้เหี้ย
โดนทุกอย่างพี่พี่โนเนียตัวเตีย
สายมาสายมาเยอะสายมาเยอะ
ใช่เยอะจริงเยอะจริงเยอะจริงสับอยู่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 
เนีย โนเนีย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 
เฮ้ยโอ้โหเยอะ
อุ้ยใครติดไฟไฟมันลุกโชน
ระวังระวังระวังพิษระวังพิษระวังพิษเฮ้ย
ลิ้น
เฮ้ยเป็นโดนเป็นโดน
อุ้ย
เฮ้ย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 ระวังระวังแทงอยู่ด้านหลังแทงอยู่ด้านหลังโซ่แทงอยู่ด้านหลังโซ่
เฮ้ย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 
เฮ้ยไอไอไอพี่ช่วยอยู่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 
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ไป
หล่ารถหล่ารถโอเคมันปาใส่
ระวังระวังระวังโซ่ตะกี้เออเออแทงมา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 
กูโดน
แทงไล่กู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 
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
แทงไล่กูโอ้กูติดมุมกูติดมุมกูติดมุมเอ้ย อือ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 เออโดนดึงโดนจ็อกกี้ดึง
โอ้ยโอ้ยพี่
กูด้วย
ขวาได้ขวาได้พี่ขวาได้ขวาได้
เลือดกูเหลือหนึ่ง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 
อุ้ยอุ้ยโนเนียตัวเตี้ยมากโนเนียตัวเตี้ยมากอุ้ยจอเบอร์จอเบอร์เบอร์ว่ารักแอบแปลว่ารัก
เจอร์ชาร์เจอร์
แทงมาแทงมา
แทงตายแทงตายตัวนึงโอ้ยระเบิด
เขียวเขียว
เขียวเขียวจริงเขียวจริงเขียวจริงมันนึงขอฮิวก่อนโอ้ยแทงตีตูดกูตีตูดกูแทงมาหากู
ให้คอกูมันให้คอกู กูตาย
ทุกคนช่วยกูด้วย ทุกคน เอาล่ะครับทุกท่าน เริ่มรอบใหม่รอบนี้
เราเพิ่งเอาไฟวางก่อน
จะไม่แพ้ใช่ไหมครับทุกท่าน
ใช่ครับผม
ผม
โอเคครับ
ไฟอย่าเพิ่งยิงนะเว้ย วอสไนมาเล่นแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเอาเดี๋ยวกูยิงพวก smoker อะไรอย่างงี้ให้
เอาอย่างครับทุกคน กดเลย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 ฮึบ มาแล้ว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 ระวังระวังระวังทุกคนระวังระวัง
เฮ้ย
ระวัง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 จากไหนจากไหน ระเบิดใครจะใช้บอกนะครับ
เสียงจากหลังเรา
เฮ้ยระวัง
เฮ้ย
เอ้ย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 
เอ
อื้อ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 ไอ้ระวังไอ้ระวังไอ้ระวัง
ระวัง
ใส่กระสุนก่อนระวังอื้อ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 ตาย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 แทงตายไปมากแทงตายไปมากแทงตายไปมาก ระวังจ็อกกี้ด้านหลังจ็อกกี้หลังจ็อกกี้หลังจ็อกกี้ตายจ็อกกี้ตาย
เฮ้ยโดนเลย
ปาระเบิดไปปาระเบิดไปปาระเบิดตีไปแล้วปาระเบิดตีไปแล้ว แทงอยู่ตรงนี้แทงด้านหน้าแทงด้านหน้าทางยาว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 ตรงโต้ตรงโต้ตรงโต้
อุ้ยกูโดนกระดิ่งกระดิ่งกระดอนกระดิ่งกระดอนเฮ้ยเฮ้ยกูโดนต่อไปกูเลื่อนเลยสองอุ้ยโดนพิษอีก
โอ้ยระวังระวังระวังโอ้ยโอ้ยโอ้ยกูโดนเจอเจอเจอโอ้ยโดนมีอะไรไม่ได้เขียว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 มากเขียวมากเขียวมากมองอะไรไม่เห็นเลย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 โอ้ยโอ้ยไฟใครปาไฟวะใครปาไฟ
ติดไฟมันลุกอีกแล้ว
ไฟมันลุกไฟมันลุกไฟมัน ดูให้เพื่อนหน่อยดูให้เพื่อนหน่อยโอ้ยพิษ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 เน่ระวังพิษหนีเร็วเน่หนีเร็วเน่หนีเร็ว
ใครโดน
โดนเนี่ยกูโดนเนี่ยกูโดน
ไอ้ล่วงไอ้ล่วงไอ้ล่วงฮิวก่อนฮิวก่อนทุกคนฮิวก่อน
เฮ้ยกูโดนดึงกูโดนดึงตู้ตานครับผม
ไอ้โตโดนดึงอยู่นู่นไอ้โตโดนดึงอยู่นู่นช่วยแล้วช่วยแล้วโตช่วยแล้วช่วยแล้วช่วยแล้วช่วยอยู่
กูอยู่กลางดง
ช่วยอยู่ ระวังระวังแทงมาแทงมาด้านหน้าแทงมาแทงมาด้านหน้าแทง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  โต้ระวังแทงอยู่ตรงโต้โต้โอ้
ไอ้ทางกู body block กู
ผีเนี่ยผี body block โต้ระวัง
อีกแล้วโอ้กูโดนดึงอีกดึง
มาช่วยแล้วมาช่วยมาช่วยมาช่วยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
เฮ้ยแทงซัดไอ้มิกแล้ว
วางระเบิดเขียวมาหายแค่นี้แล้ว
โอเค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 
ช่วยเป็นมิกนะ
ไปผีในการจะไปลุมแท็กลุมแท้แท้ง ชุบบินหน่อยชุบบินหน่อยพี่ชุบบินพี่ชุบบินพี่ชุบบิน
ได้ได้ได้
ระวัง Charger ระวัง Charger ระวัง Charger Charger ชนแน่
โอเคกูโดนดึงอีกแล้วกูจะเดินไป
โอ้ย เฮ้ยกูโดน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 ช่วยหน่อย
ปืนไอ้ไอ้ไอ้จ๋า
โตโตเตอร์มาเตอร์ไอ้
โอ้ยโอ้ยชิบหาย
จ๊อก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 
กูฆ่าปาซิดไปแล้วทุกคน
ไอ้กระดอนตอกโจกเลยมึงโอ้โห
กูยิงใส่ปาซิดตายไปแล้ว
กูโดนทุกอย่างกูโดนทุกโอเคกูตาย
ไอ้โตตายไปแล้วไม่นะเรามีเครื่องชูป้าเรามีเครื่องชูป้าเรามีเครื่องชูป้าเรามีเครื่องชูไหม
น่าจะมีน่าจะมีพี่ได้ล้ม
ชิบหายแล้ว
โดนโดนโด
ชิบหายแล้วอยู่ไหนแป๊บนึงพี่ชุบโซอี้ก่อนพี่ชุบโซอี้ก่อนพี่ชุบโซอี้อยู่พี่ชุบโซอี้อยู่พี่ชุบโซอี้อยู่ระวัง
ไอ้นี่โดนดึง
ระวัง
ตายแล้วตายแล้ว
โอ้ยโอ้ย Boomer โอ้ยโอ้ยเยอะเยอะเยอะโอ้ยเยอะเยอะมากเยอะมากกูเยอะมากเยอะจริงเยอะจริงเยอะจัง
พี่จ๋าหนูช่วยหนูช่วยหนูได้นะ
โอ้ช่วยไม่ได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
ลาก่อนลาก่อนลาก่อนทุกคนลาก่อนลาก่อนกดเลยครับผมไปเอาละครับทุกท่าน
ตายแล้ว
โอ้ยทางพี่เยอะมาก
ตายหมดแล้วตายหมดแล้วทางพี่ตายหมดแล้วทางพี่ตายหมดแล้วไม่ต้องกลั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 วอีอีแน่หมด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 อือ
ฝั่งฝั่งฝั่งรถมา
ด้านหลังด้านหลังมาหลังรถหลังรถแทงมานะแทงมานะ
จากไหนวะ
ไม่รู้พยายามหาอยู่
ข้างหลัง
ข้างบน
ข้างหลังข้างบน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 เลยข้างบนเลยลงมาแล้วลงมาแล้วหย่อนมาแล้วหย่อนมาแล้วหินแตกหินแตกหินแตกแทงเจ้ากูแทงเจ้ากู
เออนึงมีกระสุนอยู่
วางระวังลบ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 
กูหลบแล้วมึงป่า
ตายตายตายแทงตายแทงตายแทงตายแล้วแทงตายแล้วแทงตายแล้ว
ไวไวไวมากไวมาก
เฮ้ยฝั่งลงรถมาฝั่งรถมาฝั่งรถมา
แทงอยู่ไหนวะแทงอยู่ตรงพี่ทุกคนแทงอยู่ตรงพี่
โอเค
หลบหลบหินแทงอยู่หลบหินแทงอยู่หลบหินแทงอยู่พยายามยิงกับแทงอยู่ระวังแทงไปตรงรถแล้ว
กูโดนดึงกูโดนดึงกูโดนดึงหลังรถพี่หลังรถ
โหกูอยู่ไกลมึงมากกูอยู่ไกลมึงมากกูอยู่ไกลมึงสุดๆกูอยู่ไกลมึงสุดๆโซอี้กันไปช่วยโอเค
เออ
ได้แทงไหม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 ยื้อไว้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 ยิงยิงยิง
โตมาโตมาโตมา
ยิง แทงตายแทงตายแทงตาย
ตาย
โซอี้ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่เฮ้ยมันพ่นพิษมาอยู่ข้างบนนู้นตายตายตายพิษตายจะโดนพิษป่ะโอ้ยใครโดนอะไรตายตายไอ้ไอ้
กูโดนกูโดนดึงจากข้างบน
โอเคสวยกินยาเลยกินยาไปเลย
กูโดนดึงเหมือนกันจากข้างบนข้างบนชั้นสามตรงลงรถ
ช่วยอยู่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 
โอ้เวฟ
เนี่ยจังหวะ
เฮ้ย
ใครยิงไฟมาโดนกูอีกแล้ว
แทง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 แต่แทงโดนไฟแต่แทงโดนไฟรอบนี้แทงโดนไฟพี่วิ่งหนีแทงอยู่วิ่งหนีแทงอยู่ทุกคนพี่วิ่งหนีแทงอยู่พี่วิ่งหนีแทงอยู่
เอาแทงมาไปฝั่งนี้ดิลากแทงมา
ไม่ได้ลากลากไม่ได้เมื่อกี้พามันตันพามันตันมาแล้วมาแล้วมาแล้วอืออืออือ
แต่ว่าแทง
โอ้ Charger
โอ้
พี่โอเค
แทงตาย
โอเคสวย
งาม
เฮ้ยจ๊อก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 พาลุยไฟ
ไอ้โต้ฮิวยาใหญ่เลยโต้ฮิวยาใหญ่เลยฮิวยาใหญ่เลยรีบฮิวรีบฮิวยาใหญ่เร็ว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 
โอ้ยกูโดนพิษอีกกูโดนพิษอีกพิษอีกพิษอีก เร็วอยู่เร็วอยู่เร็วอยู่
เออแล้วมาเอายาตรงพื้นตรงนี้โต้ยาตรงพื้นตรงนี้โต้เร็ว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 
ไหนวะ
นี่นี่
ไม่รู้กูกูเข้ากูเข้าบ้าน โอ้ยกูโดนดึงอีก
เฮ้ยมีคนโดนดึง เร็วเร็วเร็วหยิบยาเร็วหยิบยาเร็ว
โอ้หลังสั่งทางยาวเต็มเลย
หลังหลังมาหลังมาแทงมาหลังแทงมาหลังโอ้ยโดนโดนอะไรวะเนี่ย
โอ้ยกูโดนอะไรเขียว
Charger Charger อยู่ข้างหลัง Charger อยู่ข้างหลัง
โดนเขียวปาไปก่อนเลยละกันอันนี้
โอ
อย่านะอย่านะมองอะไรไม่เห็นเลยโอ้ยโอ้ยเจอแทงเจอแทง
้ เนียมากเนียพี่ถอยถอ
แทงมาแทง
ตรงพี่แ
ย
มา
ทงตรงพี่แทงตรงพี่ โอ้กระบังนี่โดนเฮ้ยแทงตายแทงตายแทงตายช่วยโต้หน่อยช่วยโต้โต้โต้ช่วยโต้เร็ว
โอ้
โต้ฮิวโต้ฮิวโต้ฮิวเร็วโต้ฮิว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 
ใคร
สวย
แทง
โดนดึง
ครับทุกคน
ไหนวะแทงไหนวะแทงไหนวะ
ฟานซิสโดนดึงอยู่ตรงนู้นโอเคฟานซิสรอดแล้ว
ฮิวตัวเองนะ
ฮิวเลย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 
แทงอยู่ข้างหน้าคุณนี่หว่า
ขอฮิวด้วย เอ้ยแทงอยู่ข้างหน้าโอ้
โอ้เหี้ยอะไรไง
my god เอาตีดไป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 พวกโง่เอ้ยเฮ้ย
อุ้ย กูโดนกูโดน
แทงสองไอ้
กดผิดกดผิดกดผิดมีกดผิดเล็กน้อยกดผิด
Charger Hunter Hunter
นี่แทง
เล็กน้อยแทงไล่กูใช่แทงไล่กูอยู่แทงไล่กูอยู่ดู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 
ก่อนที่จะไม่ไหวอากูปาไปแล้ว
ดู
แทงแทงมานี่แทงมานี่
มิกมิกระวังมิกดูให้หน่อยมิก
ไอ้แทงลงแล้ว
แทงตายแทง แทงอีกแล้วแทงอีกแล้วตรงรถ
ไหวไหมยังไหวไหม
โอ้โหโอ้โห
ตรงรถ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 
ยังไหวไหมยังไหวไหม
โอ้โห
ตรงรถตรงรถกูโดนปลาอีกแล้ว
ยังไหวไหม
ใครวะช่วยก่อนแล้วกันช่วยช่วยได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูโดนจ็อกกี้กูโดน
ช่วยก่อนช่วยก่อนช่วยก่อน
ช่วยได้หรือไม่ช่วยได้หรือไม่ช่วยได้หรือไม่เ
จ็อกกี้โดนจ็อกกี้โดนจ็อกกี้สวย
ไม่มีใกล้พี่
ฮ้ยพี่พี่
สวยเลย
ไหนตรงไหน
มีใกล้
พี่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 เฮ้ยกูโดนใครกูโดนใครอีกกูโดนใครอีกกูไม่มี
มิกมิกยังไม่ได้มิกยังไม่ตายมิกยังไม่ตาย
Charger มา
ยากูไม่มียากูกำลังจะตายกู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 จะวิ่ง
กูกำลังไปโต๊ะ
วิ่ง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 แบบพี่ตูน
เออโตอย่าเพิ่งร้องโตโตอย่าเพิ่งร้องโตโตอย่าเพิ่งร้อง
วิ่งวิ่งแบบพี่ตูน วิ่งแบบพี่ตูน
แทงตายแล้วแทง
กูพี่กำลังมา
วิ่งแบบพี่ตูน
ตายแล้ว
กูพี่
เออ
วิ่ง
กำลังมา
เออกูโดนกูโดน Charger
แบบพี่ตูน อยู่อยู่กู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 อยู่
โอเคสวยสวยมากทุกคนสวยมากรีบฮิวรีบฮิวเร็วรีบฮิว
เก้าแล้วทุกคน
รีบฮิวรีบฮิวรีบฮิวเร็วรีบฮิวเร็วรีบฮิวใครตายวะเรา
ฮิวอยู่ฮิวอยู่
เฮ้ยกูโดน
มีพลทหารตายเหรอ
พิษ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 ยังยังไม่รู้ไม่รู้
ดึง กูโดนกูโดนตัวอะไรไม่รู้ โอ้ย my god เก้านาทีแล้ววะ
เรามี เก้านาทีแล้วอีกนาทีเดียวอีกนาทีเดียวทุกคนอีกนาทีเดียวเท่านั้น
ยาหมดแล้ว
ยายังไม่หมดยาไม่หมดลองหาตามพื้นดูอะเนี่ยตรงตรงนี้ตรงพื้นอะเออ
เฮียตามพื้น
ใช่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 โอ้ยกูโดนอะไรครับล้มอย่างเงี้ยกูโดนล้ม
โอ้ยระวังระวังระวัง
ดึง
<laughs> ลมมาถึง ลมแล้วดึง
คอมโบได้เลย
คอมโบ
เฮ้ยไอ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 
โอเคสวยมาก
สวย
โอ้ยเขียวเขียวเขียวมาก
โอเคกูไอ้ยี่กูปะกูปาตรงนี้เหรอ โอ้ my god
Charger Charger ตาย Charger ตายแล้วตายแล้ว Charger ตาย อืมเฮ้ยสวยสิบนาทีแล้วทุกคน
ใช่แล้วทุกคน
สวยจัดสวยจัด
ในที่สุด ไปเลยไปร้อนแรงแกน่ะ
โอ้ยชักกี้กูจ็อกกี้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 ตรงทางยาวจ็อกกี้ทางยาวสวยไอ
โอ้ยโอ้ย
ช่วยอยู่ ด้านบนด้านบนไอ้ไอ้มิกมิกบนหัวมิกกับมิกบนหัวมิกมิก
อ้า อ้าไอ้เหี้ยกูเพิ่งเห็น ตื่นมาไอ้เหี้ยกูโดนอีกแล้ว
บนหัวเลยบนหัวมันอยู่บนหัว
มันไปแล้วมันไปแล้ว ชุบกูได้นะใครก็ได้ว่างๆอ่ะ
ไม่ว่างไม่ว่างไม่ว่างเลยไม่ว่างเลยไม่ว่างอย่างแรง
อยู่กับแทง
เฮ้ยเฮ้ยกำลังไปชุบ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 ชุบก่อนชุบก่อนชุบก่อนมาแล้วมาแล้วน้องพี่มาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยมิกอ่ามิกอ่า
ข้างหลังทางยาวเต็มเลยข้างหลังทางยาวเต็มเลย
นี่แทงแทง
เออ เออ
ไอ้เหี้ยตายหมดเลย
แล้วเย้